ดีครับ
วันนี้
วันนี้น้องเจริญจะมาเปลี่ยนน้ำปลาดุกตัวใหญ่
นะตัวใหญ่ไหมปลาดุก
ปลาดุกตัวโต
นะ สวัสดีครับที่นี่เจริญมินิฟาร์มสัตหีบครับวันนี้พามาดู ปลาดุกนะครับอายุประมาณเกือบจะถึงห้าเดือนแล้วนะครับเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนน้ำอยู่ประมาณ สองเดือนนะครับประมาณสองเดือนนะครับต่อหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดู การเจริญเติบโตของปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำเลยนั้น ปลาดุกเราจะไม่รู้ว่ามันตัวโตขนาดไหนนะครับดูลักษณะของการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าอาหารที่เราให้ก็จะเป็น อาหารเม็ดนะครับแล้วก็ พวก แหนแดงนะครับแล้วก็ มูลของไก่นะครับแล้วก็เศษอาหารที่ ไก่เขาทานเขาจิกแล้วมันหล่นลงไปด้านล่างนะครับปลาดุกรัสเซียนะครับมันก็จะกินนะครับมันก็จะกินพวกเศษอาหารเศษต่างๆที่หล่นลงไปจาก จากไก่ บนบ่อปลาดุกนะครับ มาดูระยะเวลาห้าเดือนนะครับ รุ่นนี้เราจะเลี้ยงให้ครบหนึ่งปีเลยนะครับเพราะว่า เราจะทำเป็นสายพันธุ์นะครับต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าเรา เปลี่ยนน้ำเนี่ยเราจะต้องเลือกตัวเล็กออกนะครับ เอาไปไว้บ่อด้านล่างนะครับซึ่งเป็น ปลาดุกที่มันขนาดเล็กนะครับก็คือปลาดุกบิ๊กอุยนะครับพวกไหนตัวเล็กมันก็จะไม่โตนะครับเอามาทำสายพันธุ์ มันก็จะไม่ได้ผลนะครับดูนะครับ เราต้องเหลือแต่ตัวใหญ่ๆไว้นะครับแต่ต้องเลี้ยงให้ครบขวบปีนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ นะครับมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับตัวใหญ่เราก็มาทำสายพันธุ์นะครับ ตัวเล็กๆเราก็เอาไว้เป็นอาหารของเรานะครับ เอาไว้ให้เด็กๆได้ปิ้งได้ย่างนะครับ เอาไปทำกับข้าวในครัวเรือนเราได้ครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับเนี่ยเนี่ย เก็บสายพันธุ์รุ่นพวกนี้ไว้นะครับปลาดุกนะครับ เก็บตัวผู้กับตัวเมียไว้นะครับเพราะว่าถ้า เราให้เขาผสมพันธุ์กันเองคงจะยากนะครับเพราะนั้นเมื่อครบขวบปีนะครับประมาณสักเดือนกุมภานะครับ เราก็จะนำเขา มา ผสมพันธุ์นะครับโดยโดยโดยเราทำเองนะครับ วันนี้ก็จะทำอาหารให้ดูสักหนึ่งอย่างนะครับก็คือการ ย่างปลาดุกนะครับนี่นะครับปลาดุกเรานะครับเอามาดูนะครับว่า เขามีไข่หรือยังนะครับผม จับมาสามตัวนะครับก็จะมี ไข่ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีไข่อีกสองตัวนะครับแต่ก็มีน้ำเชื้อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ
ฝากติดตาม
น้องเจริญ
น้องเจริญทำเกษตรนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ